มาเบิ่งการติดแผ่นฝาเฌอร่ารอบตัวบ้าน รอบบนที่ต่อจากหลังคานะ แนมไปก็สิเห็นช่องบนหน้าห้องนอนหนึ่งอะ ที่เป็นช่องลม ช่องระบายอากาศนะ <coughs> ห้องนอนหนึ่งข้างบนน่ะ มีช่องระบายอากาศ แล้วก็ต่อมาทางซ้าย ก็ตีต่อมา เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ เบิ่ง เบิ่งทางซ้ายมาเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่หน้าห้องนอนสอง หน้าห้องนอนสองก็ตีต่อมาประมาณนี้แหละ แล้วก็วนมาทางข้างห้องนอนสอง เป็นด้านข้างห้องนอนที่สอง นี่เป็นข้างห้องนอนสอง ห้องนอนสอง ต่อไปเป็นข้างห้องครัว ทางขึ้นห้องครัวด้านข้าง เนี่ย อ้อมมาทางด้านหลัง นี่เป็นหลังห้องครัว นี่ห้องครัว ต่อมาด้านหลัง นี่เป็นด้านหลังของห้องโถง ด้านหลังนะ มีหน้าต่าง มีทางขึ้น มีประตูขึ้น ด้านหลังห้องโถง ยาวมา เป็นด้านหลังห้องน้ำ หลังห้องน้ำ ก็เป็นมุมไปข้างห้องน้ำ อันนี้ข้างห้องน้ำ ต่อไปข้างห้องพระ นี่ตรงข้างห้องพระ นี่เป็นห้องพระ ต่อไปเป็นข้างห้องนอน ห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนใหญ่นะ ยาวมาจากพุ้นน่ะ ด้านหลัง ห้องน้ำ ห้องพระ ห้องนอนหนึ่ง แล้วก็มาทางมุกด้านหน้า เป็นมุกด้านหน้า การตีแผ่นเฌอร่า ก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคเนาะ โอเค